กลุ่มคนแม่สอดไม่ทิ้งกันร่วมกันทำโครงการกล่องข้าวน้อยสู้โควิดค่ะ
ที่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมเขตเทศบาลนครแม่สอด นายชัยพฤกษ์เทียนทันรักในอำเภอแม่สอดได้ร่วมกันกับกลุ่มคนแม่สอดไม่ทิ้งกันกู้ชีพกู้ภัยจากหลายสำนัก พร้อมใจกันดำเนินการแจกข้าวกล่องและน้ำดื่มโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ แจกวันละ สอง เวลาคือช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาและ สิบหก นาฬิกา มื้อละ สองร้อยห้าสิบ กล่อง รวมมีการแจกเป็นเวลา ห้า วันด้วยกัน ทั้งนี้มีประชาชนทั้งชาวไทยและแรงงานชาวเมียนมาต่างทยอยเข้ารับอาหารและน้ำดื่ม เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน และช่วยผู้ที่ไม่มีเงินในการซื้อหาอาหารเนื่องจากตกงาน ผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรมได้และหากสนใจร่วมสมทบเข้ากล่อง ขอให้ติดต่อล่วงหน้าเนื่องจากจะได้แจ้งข้อมูลให้กับผู้รับแจกและการวางแผนของทางทีมงาน สำหรับผู้ที่เดินทางมารับอาหารนั้นได้ผ่านการตรวจวัดไข้ ล้างน้ำยาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อและยืนเข้าคิวในระยะห่างกว่า หนึ่ง เมตร และที่ร้านข้าวต้มลำปาง ยังมีการบริการน้ำแข็งและน้ำดื่มให้กับกลุ่มไรเดอร์ที่ขับรถส่งอาหารอีกด้วย
น้ำด้วยค่ะ น้ำด้วยค่ะ
รับน้ำด้วยครับ
มีน้ำด้วยค่ะ
วันนี้บอก
มาไปเลยเขา โอ้ตะกัวแบบนี้แหละ คนไทย
เออ
คนนั้นเขาเขาจะมาคนไทย
มันจะเยอะไป แต่ว่าประชาสัมพันธ์นี้ก่อนถ้า เข้ามาแล้วเปล่าเข้ามาลงนี่ ถ้าเอามาเนี่ยอย่างน้อยห้าสิบเอาคนห้าสิบร้อยละ
เราจะยืนยืนไว้ประมาณ
ร้อยหนึ่งก่อนแต่ว่าถ้าพี่มันบอกว่าจริงยกมาให้ผมผมจะทำให้
ได้ เดี๋ยวจะอู้เลยว่า ยังเอ๋มันคนเดียวไง
แม่